วันนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ปัดขนตา เราก็จะมาลองวิธีปัดขนตาแบบเป็นการจับช่อขนตากันนะคะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีที่หนีบขนตา แหนบ แล้วก็มาสคาร่า เราก็จะเริ่มด้วยการดัดขนตาก่อน วิธีการดัดขนตาก็คือเริ่มที่โคนขนตาค่อยๆดัด แล้วก็งัดขึ้น ยกมือขึ้นแบบเป็น step ขึ้นไป ขนตาจะได้ไม่หักนะคะ ค่อยๆงัด นะ มันก็จะมีความงอนขึ้นมานิดนึงละ ถ้ามันยังแบบ งอนไม่สะใจก็ค่อยๆดัดซ้ำแต่ว่า เบามือนิดนึงเดี๋ยวขนตาจะหัก เราจะเริ่มทำทีละข้างนะ ก็พอดัดขนตาเสร็จแล้วเราจะยังไม่ปัดมาสคาร่า เราเอา แหนบ มาทำอย่างเงี้ย มาเอาสีที่มาสคาร่า ก็จะเป็นแบบ <coughs> แล้วเราก็ จับเป็นช่อๆหนีบเป็นช่อๆแล้วก็ลูดขึ้น เริ่มจากไหนเดียวเริ่มจากหางแล้วกัน มาสคาร่าแห้งเร็วอ่ะ ก็ค่อยๆจับ เป็นช่อๆนะคะ แบบหนีบให้ขนตามันแบบมารวมกันอ่ะ แล้วก็ลูดขึ้น นี่แล้วก็ลูดขึ้น นี่แล้วก็ลูดขึ้น ทำไปเรื่อยๆช่อหนึ่งก็จับไม่ต้องใหญ่มาก มันจะได้ดูขนตาเยอะๆ ขนตามันไม่ค่อยสามัคคีกันหรอก มันไม่ค่อย <laughs> อยู่รวมกัน คือถ้าเกิดแบบปัดมาสคาร่าเราค่อยมาจับอะ มันแห้งไว มันทำให้ <coughs> จับช่อขนตาไม่ทัน แต่ถ้าทำอย่างเงี้ย มันได้เป็นช่อๆเลยอะ คือจริงๆก็ ไปเห็นอีกคนหนึ่งทำมาก็เลยมาทำตาม แล้วแบบเอ้ย work อะ เหมือน ต่อขนตาเลยเห็นปะ ข้างที่ทำแล้ว ข้างที่ยังไม่ทำ แต่ว่าจัดระเบียบให้มันแบบ ไม่เหยเกะ ให้ไปใน <coughs> ทิศทางของเขาเสียงไปอะไรเนี่ย <laughs> แล้วก็มาทำอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิม ขอเช็ดก่อน คือบางทีมันก็เยอะไปมันก็จะเป็นก้อนๆอะไรเงี้ย ทำอีกข้างหนึ่งก็เริ่มจากการดัดขนตาเหมือนเดิมค่ะ มาจากโคน เห็นไหม คือแบบถ้าหนีบแรงอะ <coughs> ขนตาหักเลย ก็เลยต้องแบบ ค่อยๆหนีบ โอเค แล้วก็ทำวิธีเดิม เอาสีจาก แปรงมาสคาร่า ก็ใช้ ค่อยๆงับมันรวมกัน งับมันรวมกัน คือถ้าทำสองข้างไม่เหมือนกันไม่ต้องซีเรียสหรอก เพราะว่าทำไม่เหมือนกันไม่ได้ ถ้าอยากเหมือนกันเป๊ะๆต้อง ติดขนตาปลอมแล้วแหละ ข้างนี้เริ่มสเปะสปะละ หนีบแล้วก็ลูดขึ้นนะคะ ใช้ แหนบแบบเนี้ยพลอยว่ามัน ง่ายดี อ่ะ สองข้างไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ข้างนี้ไม่ค่อย สามัคคีกันเลย มันก็ใช้สมาธิเหมือนกันนะ ต้องใจเย็นๆอ่ะ แล้วเวลาหนีบแล้วรูดค่ะอย่าแรงมากนะเดี๋ยวเจ็บ ค่อยๆ เบามือหน่อย เดี๋ยวขนตาหลุดด้วย ใกล้ละใกล้เละละ ได้ไหม อ่ะ ก็จะเป็นช่อๆประมาณนี้ หนีบซ้ำเยอะๆโอ้ยไฟ หนีบซ้ำเยอะๆมันก็ หายไปกับแหนบ มองในกล้องไม่ถนัดอ่ะต้องใช้กระจก ได้แล้วแหละ แต่เราอะยังไม่เคยทำขนตาล่าง มาลองทำขนตาล่างด้วยเดี๋ยว จะเละไหมเช็ดออกก่อนมันเป็นก้อน ขนตาบนเสร็จแล้วมาขนตาล่าง มาที่ขนตาล่างกันนะคะ เออ มันก็มีความเป็นช่อใจอยู่นะเนี่ย เออ มันได้อยู่ค่ะ มันได้ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนเดิม ไม่รู้จะมีแป้งปัดมาสคาร่าไปทำไม ขนตาข้างนี้น้อยกว่าข้างโน้นอะ เลอะ มันเลอะอะ เวลามาสคาร่าเลอะหรืออายไลเนอร์เลอะอย่างเงี้ยพลอยจะรอให้มันแห้งนิดนึง พอมันแห้งแล้วอะมันจะเช็ดง่ายแล้วมันจะแบบไม่ค่อยเลอะเทอะ เดี๋ยวลองเช็ดดู เลอะจมูก อ่ะยังไม่แห้งเห็นไหมเลอะเลย รอมันแห้งก่อนจังมัน แต่ก็ได้แล้วขนตาของเรา ทั้งบนทั้งล่าง เออ สวยอยู่เด้อคิดเองปะสวยไหม โอเคพอมันแห้งก็จะเช็ดง่ายขึ้น เรียบร้อยดำนิดหน่อย เฮ้ยดีชอบ ชอบเลย เป็นไงใช่ปะ <laughs> ก็ลองทำตามกันดูมันไม่ได้ยากแต่ว่า พลอยไม่แน่ใจว่าคนที่ขนตาสั้นกว่าพลอยมันจะแบบพอทำได้ไหมพอดีโชคดีว่าแบบขนตายาวขนตาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะออกมาเป็นแบบ ช่อเอยช่อใจแบบนี้ โอเคค่ะเสร็จแล้วเที่ยวได้บาย